สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะเอก็นำเลขเกี่ยวกับทะเบียนรถนะคะที่งูนะคะเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถนะคะ สำหรับ เลขที่เกี่ยวกับงูเนาะเขาบอกว่า ถ้าเข้าบ้านใครนะคะก็จะออกบ้านเลขที่เนาะแล้วก็ ถ้าไปอยู่ใต้ท้องรถคันไหนนะคะก็จะออกทะเบียนรถเนาะ เอก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆทางช่องเช่นเดิมนะคะ เอคิดว่างวดนี้นะคะทะเบียนรถคันนี้มาแน่นอนนะคะแล้วก็ตามที่เอทำคลิปนะคะเลขตัวนี้นะคะก็ ไปชนนะคะหลายสำนักมากเลยนะคะ แล้วก็ เกี่ยวไปตรงกับเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนนะคะเพื่อนฝันว่า ทะเบียนรถหายนะคะทะเบียนรถนะคะ9278นะคะก็ตรงกับเลข78ตรงกันนะคะก็ ชนหลายคนนะคะ เอคิดว่า ทะเบียนรถนี้มาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเอจะเล่าให้ฟังนะคะว่า งูมาอยู่ได้ไงนะคะ พี่คนนี้นะคะเขา มาจากที่ทำงานนะคะแล้วก็ แกไม่รู้นะคะว่าแกขับกำลังจะถึงศาลนะคะศาลงูนะคะแกไม่รู้หรอกว่าตรงนั้นนะคะเป็นศาลงูนะคะอยู่ๆนะคะรถก็ เหมือนมีอะไรดึงนะคะแกก็เลยจอดรถนะคะแล้วก็ลงไปดูนะคะ พอลงไปดูนะคะก็ เจองูนะคะแล้วก็โทรบอกกู้ภัยนะคะที่เขาจับงูนะคะ จับยังไงดึงไงก็ไม่ออกนะคะก็ พี่เขาก็เลยมองไปนะคะเห็นศาลนะคะเห็นศาลงูนะคะเขาก็เลยเข้าไปขอขมานะคะ เอก็พูดแล้วก็ขนลุกนะคะขอขมา พี่เขาบอกว่าอ๋อ จะให้โชคลูกเหรอคะจึงให้รถ จึง ทำให้รถมาจอดตรงนี้จึงให้ทำให้รู้ว่ามีงูอยู่ใต้ท้องรถนะคะ พอพี่เขาไปขอขมาแค่นั้นนะคะก็เอางูออกได้นะคะ ตัวเลขนะคะที่พี่เขาขอ กับที่ศาลงูนะคะก็ได้27นะคะ สำหรับเลข471นะคะอันนี้เป็นพี่เขาตีนะคะตัวเขา4งู7นะคะ1ตัวก็1นะคะ สำหรับทะเบียนรถนะคะ1678นะคะ เอจับคู่2ตัวให้นะคะ16 17 18 67 68 78นะคะ เพื่อนๆก็ลองจับคู่เอานะคะอันนี้ก็ ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนานะคะของคนแต่ละคนนะคะ ย้ำนะคะว่าเอเอามานำเสนอเป็นแนวทางนะคะ สำหรับกับตัวเลขทะเบียนรถคันนี้นะคะเอคิดว่ามาแน่นอนนะคะงวดนี้7มาแน่นอนนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขนะคะที่เกี่ยวกับทะเบียนรถนะคะที่งูนะคะเข้าอยู่ใน รถคันนี้นะคะ เอก็เอามาฝาก เพื่อนๆโดยตรงเลยนะคะก็แคปหน้าจอเอาไว้นะคะ ฝากกดติดตามช่องเอพารวยด้วยนะคะขอให้เพื่อนๆปังๆ